วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีการประชุมกรรมาธิการนะคะ พิจารณาร่างพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเวลา เก้าโมงครึ่ง ชั้น หก อาคารรัฐสภานะคะ ห้อง ซี เอ หกศูนย์สี่ นะคะ เอฟ ซี แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านก็จะเดิน เอ่อ เดินทางไปที่จังหวัด เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ งานสสวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์นะคะ หรือลุงกุ้งนะคะ ก็จะเดินทางประมาณ แปดโมงนะคะ ออกจากสนามบินดอนเมืองนะคะ เอฟ ซี ก็ถ้าอ่านชื่อท่านผิดนะคะ ชื่อนามสกุลท่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ยี่สิบห้า ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เอฟ ซี ที่อยู่กาฬสินธุ์นะคะ ไปพบปะพูดคุยกับท่านได้นะคะ ท่านไปกับผู้ใหญ่หลายท่านเนาะ อันนี้คือเอ่อหลังบ้านเอามาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะคะ คืองานบางอย่างก็ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นงานในวันต่อๆไปนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบหก ก็จะเดินทางนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปน่านนะคะ ไปโครงการ ฝ่ายค้านพบประชาชนนะคะ อันนี้ก็เดินทางร่วมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ ก็จะเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะคะ โดยสายการบินแอร์เอเชียนะคะ ขึ้นเครื่องก็จะประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เอฟ ซี ก็อันนี้คือเอ่อบอกนะคะ บอกบอกเล่า เอฟ ซี นะคะ ก็เผื่อบางทีว่างอาจจะ ได้ไปพบปะกับท่านนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ก็จะ ประชุมโครงการฝ่ายค้านพบปะประชาชนนะคะ ในช่วงเวลา เก้าโมงเนาะ ก็ เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดน่านนะคะ ก็พบปะพูดคุยกันได้นะคะ ท่านอาจจะมีการลงพื้นที่นะคะ อันเนี้ย แล้วก็หลังจาก เสร็จภารกิจนะคะ ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ ที่ก็จะเดินทางด้วยเครื่องบินเหมือนเดิมนะคะ มาลงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ประมาณหกโมง ประมาณหกโมงนะคะ ก็เดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียเหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบเจ็ด มาถึงกรุงเทพในช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ท่านก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เป็น งานนะคะสัมมนาเขตเลือกตั้งของสส จุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะวันและเวลาอันนี้ยังยังไม่ได้ระบุมานะคะ อันนี้คือข้อมูลนี้ท่านหลังบ้านได้มาจากท่านทนายนะคะก็คือเป็นแผนงานเป็นแผนการเดินทางของท่านนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะก็จะมีการสัมมนานะคะ เลือกตั้ง สัมมนาเขตเลือกตั้งของสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พอเสร็จภารกิจตรงนั้นท่านก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเหมือนเดิมนะคะเพื่อเตรียมแผนงานที่จะ ทำในวันต่อไปนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนาะท่านยังไม่มีโปรแกรมการเดินทางนะคะพอเดินทางกลับมาจากเชียงใหม่ก็จะมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะยังไม่มีแผนที่จะเดินทางต่อไปไหนนะคะแต่วันที่สองเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นวันเสาร์นะคะ ก็ จะเป็นประธานนะคะในพิธีมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล ไฮไฮห้องคัพครั้งที่สิบสามนะคะที่สนาม โรงเรียนบ้านไฮไฮห้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครในวันที่สองเมษายนนะคะ ไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะชื่อชื่อนะคะไม่รู้ว่าพูดถูกกันหรือเปล่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอเสร็จธุระนะคะเสร็จงานในวันที่สองวันที่สามเมษายนนะคะก็จะ ไป เป็น ประธานนะคะกล่าวเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ทางการเมืองนะคะณศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยนะคะเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดอุดรธานีนะคะของสส เกียรติอุดมนะคะ เอฟ ซี ก็นี่เป็นแผนงานนะคะที่การทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ก็มีจนถึง วันที่สามนะคะ วันที่สามเดือนเมษายนนะคะก็วันนี้ หลังบ้านนะคะก็จะมี รูปรูปนะคะที่ท่านไปทำงานในวันนี้มาฝาก เอฟ ซี กันนะคะ ก็อันนี้ที่ที่ได้เล่ามานะคะก็จะเป็นการทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะหรือทนายเบิ้มนะคะก็เป็นหัวหน้าสำนักงานกฎหมายนะคะเป็นหัวหน้างานสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะก็เสร็จภารกิจจาก สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะท่านก็จะไปทำงานต่อที่จังหวัดอุดรนะคะ วันนี้ลงพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานีนะคะกับครอบครัวเพื่อไทยนะคะก็จะมี ผู้ใหญ่หลายท่านนะคะที่ร่วมเดินทางนะคะในวันนี้ก็จะมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็จะมีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชนะคะหรือหมอมิ้งนะจ๊ะ แล้วก็มีนายแพทย์ชนเทพสุนทโร ดรไผ่ธนพลศรี บุญมารีนะคะอันนี้ก็จะเริ่มจะร่วมเดินทางนะคะ ไปในวันนี้นะคะ ก็ เห็นเอ่อเห็นว่าช่วงสายๆนะคะจะมีคุณอุ้งอิงนะคะแพรทองทานชินวัตรนะคะ จะไปร่วมด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีรูป นะคะมีรูปหรือมีข้อมูล หลังบ้านทนายลุงพลนะคะจะเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ติดตามกันนะคะก็ มีหลายท่านนะคะผู้ใหญ่บางทีหลังบ้านจำไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะก็ มีดรธีรรัตน์ สำเร็จวณิชนะคะเป็นโฆษกพรรคนะคะร่วมร่วมด้วยนะคะวันนี้ก็จะมีสสประเสริฐจันรวงทองนะคะเลขาธิการพรรคนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะที่ไปในวันนี้นะบางทีหลังบ้านจำชื่อไม่หมด นะคะเอามาบอกเล่าไม่หมดนะคะวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หลังบ้านจะลงรูปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะเป็นภาพบรรยากาศในการ ทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี หลังบ้านทนายลุงพลก็ได้นำภาพบรรยากาศนะคะของการทำงานของเอ่อ ท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะแล้วก็ ครอบครัวเพื่อไทยนะคะ วันนี้ ก็จะเป็นการทำงาน ในวันที่ผ่านมาแล้วก็วัน ต่อๆไปนะคะเป็นแผนงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะแผนการเดินทางของท่านนะคะ ก็ภาพบรรยากาศที่ได้ลงไปก็คือภาพ ภาพในงานวันนี้นะคะ ก็ถ้ามีข้อมูลข่าวสาร อะไรอีกนะคะทางหลังบ้านทนายลุงพลก็จะเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักนะคะ ความอบอุ่นที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ ได้ไปทำงานได้ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะในวันนี้ ถึงจะเป็นวันหยุด นะคะเป็นวันอาทิตย์แต่การทำงานของ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ไม่ได้หยุดนะคะ เว้นว่างจากงานประจำท่านก็จะลงพื้นที่พบปะพูดคุยเนาะกับ พี่น้องนะคะกับประชาชนนะคะ ก็จะทั่วถึงกันบ้างไม่ทั่วถึงกันบ้างนะคะก็ จะพยายามนะคะท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านก็คงจะพยายามหาเวลาหาโอกาสไปพบปะพูดคุยกับประชาชนนะคะ ก็ทางหลังบ้านเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ผู้ติดตาม แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะรวมทั้งให้กำลังใจ ทีมทนายความของธรรมรังสีนะคะ ก็ทางหลังบ้าน ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจกับเรานะคะ ก็ ดีใจนะคะดีใจที่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วงหลายๆท่านก็ถามว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะการทำงานการทำงานทุกอย่างเหนื่อยนะคะแต่พอเอ่อได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เข้าไป ดูคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ส่งมานะคะทางหลังบ้านก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเอ่อทำงานเนาะ ให้เราได้ทำคลิปทำอะไร ลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะคะ ก็คลิปนี้ทางหลังบ้าน ทนายลุงพลนะคะ ก็นำข้อมูลนะคะ การทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยมาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะวันนี้ ก็ขอลงคลิปนี้นะคะไว้แค่นี้ นะคะ แล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ